ในระยะก่อนหน้านี้บังเอิญทำงานแล้วประสบความสำเร็จแล้วกันแล้วมีเข้ามาจนเราตกใจอ่ะ ไม่เข้าใจเลยทำไมคนไม่มีอ่ะ มันก็ไม่มีซะจนไม่รู้นะตัวเองไม่มีคือมันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ เห็นคำว่าแจกของส่องตะเกียงเราก็เลยตั้งมูลนิธิขึ้นแล้วคิดว่าดอกผลจากตัวเนี้ยจะช่วยเด็กห้าร้อยคน เราจะไปแบบสูงสุดเลยก็ได้นะบิน first class นู่นนี่นั่นก็เหินไปเลยแต่มันก็กลับมาแล้วมันก็จบนี่ไม่เห็นจะมีความสุขอะไรยาวนานเลยเพราะฉะนั้นความสุขในใจเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่า มันมัน last long กว่าความสุขที่กายเยอะมากค่ะ มันพิสูจน์ว่าการมีเงินเนี่ยมัน มันไม่ได้มีความสุขแล้วมันร้อนด้วยซ้ำนะคะแล้วก็เมื่อเราแบ่งเนี่ยเราก็เย็นลง นะคะ ยิ่งมาเจอคุณแม่ยิ่งเห็นได้ชัด ว่า เออเราเข้าใจแล้วว่าทำไมเวลาเราให้แล้วเรามีความรู้สึกเราเย็นน่ะ
พี่ติงเอารถมาให้คุณแม่ไม่ได้ให้คุณแม่ เสียสละความตนี แล้วก็ให้สังฆะดูแลคนที่ทุกข์ยากเรารับของเพื่อให้คนมีโอกาส ได้อานิสงส์จากการให้ที่ลดละตนีและไม่ใช่ให้เพื่อสร้างกิเลสของเรานะ
ก็คาดหวังว่าเราคงจะ มีชีวิตอยู่ได้โดยมีความทุกข์น้อยหน่อยแล้วก็ถ้า คุณแม่บอกว่าให้กล้าพูดถ้าไปถึงนิพพานได้ก็ดีนะ แต่ก็อยากจะ พาให้คนใกล้ชิดเห็นด้วยเห็นไปด้วยกันยิ่งอย่างเฉพาะลูกชายคุณพ่อหรือพี่ชายแล้วก็เพื่อนที่อยู่รอบๆข้างอะค่ะก็อยากจะเห็นแบบนั้นแต่ นะคุณพ่อพี่เป็นนักวิทยาศาสตร์พี่ก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นก่อนว่า พี่ทำได้จริง คนมีเงินเนี่ยจริงๆถ้า ไม่เป็นเศรษฐีคือไม่รู้จักสละไม่รู้จัก ช่วยเหลือไม่รู้จักให้เนี่ย พี่การันตีได้เลยเขาไม่ได้มีความสุขจริงๆหรอกค่ะ